ดีครับวันนี้จะพามา ดูแปลงพริกของยายน้อยนะครับ นี่ครับผม ครับผมวันนี้มาเยี่ยมสวนพริกยายน้อยอยู่ เห็นไหมครับ ระหว่างร่องกลางของต้นพริกนี่ ยายเขาก็จะลงเป็นผักชีเด้อครับ ผักชี เห็นไหม พริกก็ อีกประมาณ เดือน กุมภานะครับจะได้เก็บ จะ เก็บพริก เป็นพริกเผ็ดนะครับผม ร่องกลางนี้ก็จะปลูกเป็น นี่เลยครับ ร่องกลางก็จะปลูกเป็นต้นหอมนะครับผม ต้นหอมแล้วก็ผักชีเห็น ผักชีลาวครับเนี่ย ต้นใหญ่ๆนะครับ เป็น เป็นพืชเศรษฐกิจ ของของยายเขา ครับ ยังไม่พอนะครับเพื่อนๆยังมีหอมหอมแดงนะครับ หอมแดงเห็นไหมครับผมหอมแดง ปลูกเยอะครับปลูกเยอะ ที่สวนปลูกเยอะครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ